สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
สวนสละลุงทาค่ะ
ครับวันนี้เราไปดูสละกันนะครับ บ๊ายบายไปเจอกันนะครับ นะครับสวนสละนะครับ มาดูบรรยากาศเลยนะครับ มาเล่งมาเล่งเฮ้ยตำต่อไปมา ตำต่อไป โอ้ ตำต่อเป็นชุดอะไรอัลลอฮ์มา สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านสวนสละนะครับ สละนะครับเวลาเราจะไปผสมดอกนี่ต้องดูยังไงครับ
รอให้ดอกสละบานเต็มที่ค่ะ แล้วก็เอาเกสรเพศผู้มาผสมค่ะ รอประมาณ1 อาทิตย์ค่ะ มาดูว่าติดหรือไม่ติดค่ะ ถ้าติดมันก็จะเป็นตุ่มเล็กๆแบบนั้นค่ะ
ครับนี่คือดอกที่ติดเลยนะครับ
ถ้าแบบนี้คือแบบติดค่ะ แล้วก็รอประมาณ7 ถึง 9 เดือนค่ะ ถึงจะกินได้
อ๋อครับ
ถ้าสีแดงแบบนี้แปลว่าสุกกินได้แล้วค่ะ
อ๋อครับในลองโชว์กินหน่อยครับ
แกะครับ
นัทภพครับนัทภพ
มากินให้ดูหน่อยครับ
มากินหน่อยมากินให้ดูหน่อยครับ โชว์ดูจักพี่โชว์ดูจักพี่โชว์ดูจักพี่
นะครับอุ้ย อุ้ยไม่เกี่ยวนี่
มาอยู่ใกล้ๆคิดว่าอะไรไหมครับลูกนี้
ลอยครับลอยปีเลยครับ อุ้ยเจ็บมากเจ็บไหม
ลูกกินลูกนี้ให้ดูหน่อยครับ
ไหน
ลูกแบบนี้จะกินไม่ได้ค่ะ มันจะ ฝาด
แล้วก็เปรี้ยวนะ
แล้วก็เปรี้ยวค่ะ กินไม่ได้ค่ะ
ช่วยนะ
ลอยครับลอย
รสชาติเป็นไงครับ
เปรี้ยวครับ เปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานครับ
ถ้าเปรี้ยวๆอมหวานจะนำไปทำเป็นสลัดลอยแก้วค่ะ
ครับ
ครับ แล้วก็อะไรอีกครับ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยครับอร่อย
สวนนี้อยู่ที่ไหนครับบอกหน่อยครับ
อยู่ฝั่ง18ครับ
อ๋อครับเลี้ยวไปยังไงครับ
เอา
สวนชื่ออะไรครับ
ไม่ได้
ต้องถามกูค่ะ ชื่อสวนสละลุงทาค่ะ
ก็เป็นญาติกันครับ
เขาเป็นญาติกันค่ะ ถูกต้อง
ครับ ตัดเลยครับ ครับวันนี้ครับก็ขอขอบคุณสวนลุงทานะครับ ที่เป็น สถานที่ให้ถ่ายทำนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ